สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลของเราตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ และในวันนี้นะครับก็มีรถที่ต่อเติมตัวถังเสร็จอีกคันหนึ่งนะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อจัมโบ้รถบรรทุกวิ่งไม่ติดเวลานะครับ ก็คือคันทางด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูสเปคของรถคันนี้นะครับสี่ล้อบรรทุกเปิดท้ายสองบานนะครับ เป็นตู้ทึบแบบเปิดท้ายสองบาน คันนี้มีการแลบสีหน้าตู้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตู้สวยๆนะฮะ แล้วก็สเปคของรถคันนี้นะครับ ความกว้างของตัวตู้นะฮะ กว้างภายนอกอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับ ตัวตู้เนี่ยจะล้นจากหัวเก๋งนิดนึงนะครับ แต่ว่าล้นไม่มาก กำลังสวยเลย เดี๋ยวไปดูสเปครถพร้อมๆกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับรถคันนี้ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ได้ป้ายมาเรียบร้อยแล้ว ป้ายเขียวจดทะเบียนพร้อมใช้งานเลย วิ่งไม่ติดเวลา นี่สำหรับรถคันนี้นะครับเนี่ยตัวตู้ก็จะล้นล้นมาจากหัวเก๋งนิดนึง นี่นะครับประมาณนี้ ซ้ายขวา ล้นออกมานิดนึงนะฮะ นี่ นะครับผมถ่ายต่อ ตามตามแนวหน้าตรงนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นว่าตู้เนี่ยล้นมานิดนึง ส่วนความสูงของตู้คันนี้นะครับ สูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวตัวตู้เนี่ยจะเลยบังลมหัวเก๋งมานิดนึง เนี่ยปกติแล้วสเปคมาตรฐานนะครับ ที่ตัวตู้สูง พอดีกับตัวหมวกหัวเก๋งตัวนี้ก็สูงอยู่ที่สองเมตรสิบคันนี้ทำสูงขึ้นมานิดนึงนะครับสองเมตรเอ่อสองเมตรยี่สิบ เนี่ยส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะฮะความยาวความยาวก็อยู่ที่สามเมตรสามสิบนะครับคันนี้ คันนี้อย่างที่บอกนะครับนี่มีการแลบสี แลบสีตัวหน้าตู้ ก็คลิปที่ผ่านๆมาก็จะมีพวกสีน้ำเงิน นะฮะคันนี้ก็แลบหน้าตู้สีเหลืองนะฮะ แลบสีตัวตัวหมวกตัวหมวกตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าในส่วนของพวกแลบสีพวกนี้ก็ลูกค้าต้องเพิ่มเงินนะฮะ เนี่ยลูกค้าก็เพิ่มเงิน ให้ทางโชว์รูมอีกนิดหน่อยนะครับก็ได้รับสี หน้าตู้แล้วก็แรปสีตัวหมวกนะฮะสวยงามแบบนี้เลย เนี่ยตัวกันมอเตอร์ไซค์นะครับกฎหมายเขาไม่ได้ควบคุมนะฮะยังไม่ได้บังคับเรื่องของสีของตัวกันมอเตอร์ไซค์พวกนี้ ก็สามารถเลือกสีได้ ปกติแล้วก็ที่ทั่วๆไปก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับตัวกันมอเตอร์ไซค์ ตัวนี้ก็แรปสีอ่าแรปสีตัวกันมอเตอร์ไซค์นะครับ เหลืองขาวนะฮะก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ ทางขนส่งเขาไม่ได้บังคับ เนี่ย ก็เน้นในโทน เหลืองขาวทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่เป็นตู้แบบ เปิดท้ายสองบาน สูงเป็นพิเศษหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อหรือว่า เป็นแหนบเป็นโช้คนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงล่างของปกตินะครับ บรรทุกได้ปกติไม่มีการดัดแปลงในเรื่องของช่วงล่างแต่อย่างใด เป็นล้อเดิม เนี่ย พอดูด้านข้างตู้นะฮะนี่ตัวทางฝั่งล้อหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็จะล้นออกมานะครับสำหรับตัวตู้ ตัวล้อก็จะเข้าไปตรงนู้นนะฮะเข้าไปนิดนึง ล้นออกมาตัวถังล้นออกมานิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ต้องการสเปคแบบนี้นะครับก็ เราก็ทำได้นะครับยังไงลูกค้าแจ้งมาได้เลย ว่าท่านจะเอาสเปคแบบไหนเราทำให้ได้หมดนะฮะจดทะเบียนป้ายเขียวให้เรียบร้อย ผ่านพร้อมใช้งานเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ารถของเราเนี่ยจดทะเบียนเป็นป้ายเขียวให้เรียบร้อยละ เวลาเข้าด่านหรือว่าเจอ เจอด่านชั่งน้ำหนักเนี่ยเราไม่ต้องเข้า เนี่ยเพราะว่ารถเราเป็นป้ายเขียว เราวิ่งแบบไม่ติดเวลาอยู่แล้วเป็นป้ายรถบรรทุกทั่วไปได้เลย มีใบขับขี่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับก็ขับได้เลย คันนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นสี่ล้อ NLR หนึ่งสามศูนย์เนี่ยก็มีรุ่นเกียร์ออโต้ให้เลือกด้วย นะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่คล่องหรือว่าอาจจะขับระยะทางไกลๆอาจจะเมื่อยล้าก็เกียร์ออโต้นี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นทางเลือก สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการขับแบบสบายๆลดการเมื่อยล้ากรณีเราต้องไปเหยียบคลัตช์บ่อยๆนะครับตัวนี้ก็ ก็ถือว่าช่วยได้เหมือนกันนะครับซึ่งราคาของรุ่นเกียร์ออโต้เนี่ยก็ราคาแพงกว่ารุ่นเกียร์ธรรมดาก็ตกประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ซึ่งการบรรทุกนะฮะเกียร์ออโต้นี่ก็อาจจะบรรทุกได้ไม่เยอะเท่าเกียร์ธรรมดานะครับเพราะว่าในเรื่องของ ตัวตัว safety ของระบบเกียร์ทาง Isuzu ก็ต้องทำมาเหมือนกันเพราะว่า เราไปบรรทุกเกินพิกัดไปบรรทุกห้าตันอย่างเงี้ยไม่แนะนำเลยนะฮะสำหรับเกียร์เกียร์ออโต้ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแนะนำการ wrap สีสวยๆนะครับสำหรับ NLR หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อบรรทุกแบบไม่ติดเวลานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า นึกถึงสี่ล้อนะครับก็อย่าลืมนึกถึงเซลล์นพนะครับ โชว์รูมเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม